สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบความเสี่ยงสูงๆนะครับ เป็นคลิปของหวย3ตัวบนนะครับ หางเดียวนะฮะ ก็พยายามคิดให้ดีที่สุดนะครับ เข้าหรือไม่เข้าก็ต้องขออภัยนะครับ ทางที่ดีซื้อขึ้นซื้อลงไว้นะครับ ในแต่ละหลักนะครับ ใครชอบเลขไหนลองเขียนดูก่อนนะ แล้วเขียนลดลงไปแต้มหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแต้มหนึ่งนะครับ เผื่อจะมีโชคนะฮะ ก็ปกติผมไม่ค่อยได้คิดนะครับ เพราะว่าบางทีคิดแล้ว มันชนกันแล้วมันไม่ออกผมก็ไม่ค่อยอยากคิดเท่าไหร่ แต่ก็ไหนๆก็ คิดได้แล้วก็ขอลงสักกระทู้หนึ่งนะครับ ลองมาชมนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ3ตัวบนนะครับ หลักร้อยที่เคยลงไปนานแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงจะจำได้นะฮะ ใครที่เห็นลายมือคงจะจำกันได้นะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะฮะ คิดออกมาได้เลข0นะครับ นี่นะฮะ ถ้าซื้อขึ้นก็จะเป็น1 ซื้อลงก็จะเป็น9นะครับ ต่อมาหลัก10บนนะครับ หลัก10บนก็เพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ หลัก10บนคิดได้เลข5นะครับ ถ้าขึ้นก็จะเป็น6 ลงก็จะเป็น4นะครับ ต่อมาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่คือคิดได้ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ คิดได้4นะครับ ถ้าซื้อขึ้นก็จะเป็น5 ซื้อลงก็จะเป็น3นะครับ ก็ลองเขียนดูนะครับ ในแต่ละหลักเขียนอย่างละ3ตัวนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงให้หมดนะครับ ถ้าเอา3ตัวตรงๆที่คิดได้แบบตรงๆนะครับ ผมคิดได้ตามนี้นะฮะ เลขนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงมากนะฮะ โอกาสที่เราจะถูก3ตัวตรงๆ ชุดเดียวหางเดียวครั้งเดียวก็ยากอยู่มากนะฮะ ดังนั้น รบกวนเอาเลขนี้ไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ หรือว่าเทียบกับความฝันหรือเลขนำโชคของเรานะครับ จะไม่ว่าจะเป็น เลขทะเบียนรถ เลขบัตรประชาชน หรือเลขที่เกิดจาก อุบัติเหตุต่างๆนะครับ หรือว่าเลขที่ เกี่ยวกับ พระราชวงศ์นะฮะ วันเกิดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ งวดนี้ ถือว่าเป็นกระทู้สุดท้าย ยังครับ เดี๋ยวผมจะลงเลขข้างบนนะครับ อันนี้ผมเอาหางเดียวมาให้ดูก่อนนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ